ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีประวัติวันพ่อมาฝากกันครับ วันพ่อแห่งชาติ มาฟังประวัติความเป็นมาของวันพ่อแห่งชาติในประเทศไทยและทั่วโลกกันนะครับ เราทุกคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าวันที่ห้าธันวานั้นเป็นวันพ่อแห่งชาติ โดยทางราชการได้กำหนดให้วันพ่อแห่งชาติเป็นวันหยุดราชการ หนึ่งวัน แต่รู้กันหรือไม่ว่าวันพ่อแห่งชาติ ของแต่ละประเทศตรงกับวันไหน และวันพ่อแห่งชาติของประเทศไทย มีที่มาอย่างไร วันนี้ กระปุก ดอทคอม จะพาไปรู้จักเรื่องราวของวันพ่อแห่งชาติกันนะครับ ประวัติ วันพ่อแห่งชาติและ วัน วันพ่อแห่งชาติในทั่วโลก วันพ่อแห่งชาติถือเป็นวันสำคัญที่ฉลอง ถึงความเป็นพ่อและบุคคลที่นับถือเยี่ยงพ่อโดยจอห์น บีดอนชาว อเมริกัน เป็นผู้ที่ ริเริ่มแนวคิดวันพ่อแห่งชาติ โดยงานวันพ่อแห่งชาติถูกจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคม สองสี่หกหนึ่ง ในโบสถ์แห่งหนึ่งในเมือง แฟร์มอนต์ รัฐเวล เวอร์จิเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อนที่แนวคิดวันพ่อแห่งชาติของจอห์น บีดอนจะถูกเผยแพร่ไปประเทศต่างๆทั่วโลก โดยวันพ่อแห่งชาติของแต่ละประเทศจะกำหนดวันและจัดงานแตกต่างกันไป เช่น วันที่ สิบเก้า มีนาเป็นวันพ่อแห่งชาติของประเทศสเปน โปรตุเกส อิตาลี วันที่ แปด พฤษภาคมเป็นวันพ่อแห่งชาติของประเทศเกาหลีใต้ วันที่ ห้า มิถุนายนเป็นวันพ่อแห่งชาติของประเทศเดนมาร์ก วันอาทิตย์ที่สามของเดือนมิถุนาเป็นวันพ่อแห่งชาติของประเทศญี่ปุ่น อาร์เจนตินา ไอร์แลนด์ มาเลเซีย สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร วันที่ ยี่สิบสาม เป็นวันพ่อแห่งชาติของประเทศโปแลนด์ วันอาทิตย์ที่สองของเดือนสิงหาเป็นวันพ่อแห่งชาติของประเทศบราซิล วันอาทิตย์แรกของเดือนกันยาเป็นวันพ่อแห่งชาติของประเทศออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ วันอาทิตย์ที่สองของเดือนพฤศจิกาเป็นวันพ่อแห่งชาติของประเทศฟินแลนด์ สวีเดน นอร์เวย์ วันที่ห้าเป็นวันพ่อแห่งชาติของประเทศไทยครับ วันพ่อแห่งชาติในประเทศไทย สำหรับวันพ่อแห่งชาติในประเทศไทยตรงกับวันที่ห้าธันวาคมของทุกปี ซึ่ง ตรงกับวันคล้ายวัน ราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเมื่อวันที่ห้าธันวาคม สองสี่เจ็ดศูนย์ และยังไม่มีได้กำหนดให้ ดอกพระพุทธรักษาเป็นสัญลักษณ์วันพ่อแห่งชาติ ทั้งนี้นอกจากวันที่ห้าธันวาคมจะเป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และเป็นวันพ่อแห่งชาติแล้ว ยังถือว่าเป็นวันชาติของไทยอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ประเทศไทยเคยมีการกำหนดวันชาติให้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนา เพราะเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครอง ระบอบ สมบูรณาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองในระบอบรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยโดยได้มีการเฉลิมฉลองวันชาติครั้งแรกในปี พ.ศ. สองสี่แปดสอง ในสมัยที่จอมพล ป.พิบูลสงครามเป็นนายก ซึ่งวันชาติของไทยอยู่มานานถึง ยี่สิบเอ็ด ปี จึงจนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าศูนย์สาม ในสมัยจอมพล สฤษดิ์ ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงให้ถือ วันพระราชสมภพเป็นวัน เฉลิมฉลองของไทย โดยเหตุที่เปลี่ยนเพราะมีข้อไม่เหมาะสมหลายประการคณะกรรมการจึงมีความเห็นว่าเพื่อให้เป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีของประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและเป็นหลักการสมัครสมานสามัคคีรวมจิตใจของบุคคลในชาติโดยทั่วกัน จึงควรถือเอาวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ เป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทยโดยยกเลิกวันชาติในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเสีย ดังนั้น นับตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์สาม ประเทศไทยจึงถือเอาวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันชาติของไทยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ